นี้นะครับจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาหารายได้พิเศษมาทำเกษตรด้วยกันนั่นเอง
โอ้ดี
ทำเกษตรปุ๊บสร้างอาชีพ
อือหือ
ถ้าใครอยากมีรายได้เพิ่มต้องอย่างนี้เลย
ทำอะไรฮะ
จับตาดูเลยครับผม
อ๋อ
หนูค่ะหนูอยากปลูกต้นไม้หนูชอบผักสวนครัว
เอ้ยแต่ว่าจะทำการเกษตรมันต้องมีพื้นที่นะพี่มิก
ต่อให้คุณอยู่ในคอนโดที่ไม่มีระเบียงคุณก็ทำได้
โอ้ยพูดเป็นเล่นไปจริงเหรอ
จริง
พี่ดอมชวนสาวๆมาดูผักสวนครัวที่ห้องเราได้นะ
ดู
อ๋อ
อุ๊ย
อยากมาชวนดูมะนาวที่ห้องเราไหม
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณลุงเกษ
มาเลย
ตร
และคุณลุงเกษตรท่านนี้ก็คือผู้ช่ำชองของการปลูกพืชทำการเกษตรที่เน้นในการใช้พื้นที่น้อย จะเป็นตะกร้าถังสีกะละมังขวดน้ำภาชนะทั้งหลายแหล่คุณลุงก็จะมาปลูกพืชได้หมดละค่ะ โดยที่สวนของคุณลุงนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย อยู่แค่ท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแค่นี้นี่เอง หากใครที่อยากปลูกผักไว้กิน หรืออยากจะปลูกไว้ขาย แต่มีพื้นที่จำกัดต้องรีบมาดู รีบมาเฝ้าหน้าจอเลยค่ะ
คุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อว่าลุงเกษตรนะครับนี่คือฉายาในวงการเกษตรเรียกผม
อ๋
ครับ
อย่างนี้
อ
แต่ชื่อจริงผมชื่อสุภชัยแสงดีครับ
อ่า คุณสุภชัยก็แต่เราเรียกว่าลุง
ครับ
อืม
เกษตรละกัน
ครับผม
คุณลุงเกษตรทำเกษตรแน่นอน
คงไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวคงไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
เออใช่ใช่ใช่เอา
อ่าไม่เกี่ยว
อันนี้นะครับก็
แล้ว
แล้วแล้วลุงเกษตรมีความรู้ด้านการทำเกษตรตั้งแต่เมื่อไหร่
คือ ลุงเกษตรเนี่ยจบเกษตรมาผมจบจากวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีเพชรบุรีจังหวัดเพชรนู่น
อ๋อ
ครับจบจากเกษตรที่นั่นเลย
แล้วคือสวนของคุณลุงจริงๆทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ตอนนี้สวนของเรานะครับอยู่พื้นที่หนึ่งไร่โดยหลักแล้วเราทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร
โอ
อ๋อ
เอ่อ้เรามีปลูกพืชนะครับ
ครับ
โดยหลักว่าปลูกไว้กินไว้ขายบนหลักเศรษฐกิจพอเพียงปลูกไว้เพื่อสร้างรายได้
อ่าแล้วจุดเด่นของสวนของคุณลุงคืออะไรครับ
อ๋อ
จุดเด่นของที่สวนคือการใช้พื้นที่น้อย
อุ้ย
อืม
ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
น้อยแค่ไหนกันลุง
ไม่น้อยขนาดไหน
ตัวอย่างวันนี้นะนี่นี่วันนี้น้อยไหม
เออเออเออ เฮ้ย
นี่คืออะไร
น้อย
ปลูกได้เหรอใน
ครับ
นี่คือขวดแต่วันนี้เราจะปลูกพริกมีทั้งพริกมีทั้งอะไรหลายอย่างมีทั้งตังโอมีอยู่ในขวดเดียวกัน
เนี้ย
โอ้ย
อย่าลืมว่าลดรายจ่ายเท่ากับเพิ่มรายได้
โอ้ใช่นี่คนเมืองก็ปลูกได้
ใช่ครับผม
อันไหนมีตัวอย่างให้
โชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยลุง
มีตัวอย่างให้ดูอาจจะโชว์เลยเนี่ย
มาดูใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะหนูหนูเป็นคนขอทำได้ไหม
ขวดเนี่ย
คุณไปเอาถุงมือมาตอนไหน
คะ
เออ
คุณไปเอาถุงมือมาตอนไหน
คะ
เออไปเตรียมมาจากไหนพี่พีค
มันจะเกินไปแล้ว
หนูเตรียมไว้แล้วค่ะเพราะว่าพี่เชื่อว่าถ้า
อ่ะโอเคได้
อ่า
พี่ปลูกได้ทุกคนน่าจะปลูกได้
อ่า งานชิ้นนี้เราเรียกว่าพริกตีลังกา
พลิกตีลังกา
พลิกตีลังกา
เนี่ยใช้ขวดน้ำขวดน้ำหกลิตรนะขวดน้ำหก
ครับ
ครับ
ลิตรนะก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ใส่ฝาเปิดเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
อันดับแรกเลยนี่ถ้าง่ายๆซื้อต้นพริกมาเลยต้นละสิบบาทไปซื้อมาเลย
อ่
ครับ
ครับ
า
ทำการถอดออก
ถอดออกอ่า
นี่แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ
อ๋อใส่ลง
โอ้ยัดเข้าไป
คือเขาจะ
ไปข้าง
เลย
ยัดเข้าไปอุ้ย
ล่าง
อ๋อใส่ลงไปเลย
อุ้ย
ครับหน่อยเนาะ
เออมันอันนี้อ่ะเนี่ยเราก็ดึงออกมา
ครับครับ ดึงดอกอ๋อ
อุ้ยดึงได้เลยเหรอคะคุณลุง
ครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ้าวตักเลยจ้า
อ่าออกมา
อ่
นี่เรา
แล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส
าเติมเติ
เรา
่
ม
เอาใส่ออกมาแล้วเห็นไหมมันโผล่ออกมาตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมาเนี่ย
โอ้นี่ไง
เดี๋ยวอีกหน่อยเลี้ยงไปสักเดือนหนึ่งก็จะตีลังกาโผล่ขึ้นมา
อ่า
ก็จะตีลังกาเป็นภาพ
มันจะเป็น เป็นแบบ
เป็นแบบ
นี้เลย
นั้นเลย
นี้เป็นแบบ
เพราะว่าตอน
ใช่
นี้
นี้น้องห้อยหัวอยู่
หยิบมาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
ห้อยหัวอยู่
นี่จะออกข้างล่างแบบนี้
มันก็จะตีลังกามาอย่างนี้
อ่า
เห็นไหม
นั่นอายุสองเดือนจากนี่
ฮะ
เหรอคะ
สองเดือน
สองเดือนเองเห
เอาล่ะโอ้ยมันดู
เข้าเดือนที่สาม
รอครับ
ออกมาเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่เพราะอะไรเพราะเขาจะกินปุ๋ยได้เต็มที่กินน้ำได้เต็มที่เราลดข้างบนไปเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือคุณลุงต้องผสมเองมีสูตรของ
อ๋อ
ใช่จะมีสูตรอยู่ใช่ใช่ดินใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับ
คุณลุงใช่ไหมคะ พอยังคะคุณลุง
เอาใส่ลงไปใส่ใช่ใช่
หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ ดิน
อ่าพอใส่สักครึ่งหนึ่งนะ
ใบ
ค่ะ
เอานี่เอานี่หนูเนี่ยู
ก้ามป
ค่ะ
อ่าลองตามดูเนี่ย
อ๋อกดให้มันแน่นเหรอ
เพื่อให้ดินนั่นลงไปหน่อยหนึ่งอ๋อโอเคพอแล้วลูกพอแล้วโอเคเออ
พอแล้วนะคะโอเค
ครับครับ
ใส่ลงไปอีกคันนี้ใส่เลย
เกือบเกือบครึ่งแรกถึงจะอัดดินลงไป
ใช่ครึ่งประมาณครึ่งเราอัดดินลงไป
และที่เหลือต้องอัดอีกไหมครับหรือไม่ต้องแล้ว
นะ ก็ที่เหลือเราไม่ต้องเราปล่อยรวมแล้ว
ปล่อยรวมแล้วโอเคความแสดงว่าความแน่นของดินจะอยู่กับตัวต้นพริก
แต่ใส่ให้เต็มใส่ให้เต็ม ใช่จะอยู่ ใช่ใช่เราล็อกการล็อก
ครับ
อ่า
ต้นพริกไว้
ครับ
ต่อจากนี้ไปก็นี่ยิงเฉยๆก็เดี๋ยวเอาละเอาละ
อ่ายืนเฉยๆครับอ่าโอเค
อ๋อ
นี่ไถเลยนี่นี่คือตอนนี้มันมีต้นพริกอย่างเดียวคือมันเหงา
อ่า
ค่ะ
มันไม่มีเพื่อนมันหงอยต้องหาของเพิ่มนี่คือต้นตั้งโอหรือขึ้นช่าย
ครับ หาอะไรมาเพิ่มอ่ะ
อ่า
เราทำการเพาะไว้สักเดือนหนึ่งเราก็จะใส่ลงไปเนี่ยแหวกไปเนี่ยนะนี่ด้าน
อ๋อ อ๋อด้านข้างด้าน
อ๋อมีหน้าต่างมีหน้าต่าง
ข้างนี่ไงเนี่ยใช่ ใส่ลงไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยปุ๊บเนี่ย
พริกลองอ่ะ
เนี่ย เนี่ยดึงเข้าไปเนี่ยแล้วก็ใส่เปิดเปิด
ลงไปนะเอออย่างนี้นะแล้วก็ใส่ลงไปเลย
อื
แล้วก็ยัด
ม
ยัดนั้นแล้วปิดปิด
เออแล้วก็ปิดไปเลย
อ่าอีกด้านหนึ่ง
แค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอ
ใช่ข้างบนเนี้ยเราก็อาจจะปลูกถ้ามีต้นหอมก็อาจจะปลูกต้นหอมแต่วันนี้เรามีตั้งโอ๋ไหมจัดไปเลย
อืม
จบก็จะมา
มีอย่าเดินใส่ปะ
เสร็จแล้วก็จะมาประมาณนี้
อ๋อจะออกมาเป็นแบบนี้พอเสร็จแล้ว
เวลาผ่านไปเนี่ย
เฮ้ยสะดวกมากเลยดูดิ
เออ
นี่จริงๆไม่อยู่คอนโดเขาปลูกได้นะ
ใช่
ใช่
ระเบียงคุณอะ
แขวนที่ระเบียงได้เลย
ครับ
และในวันนี้คุณลุงเกษตรก็ยกแปลงผักนานาชนิดมาไว้ที่สตูเราเลยค่ะคุณผู้ชม
เราแทบจะยกสวนลุงเกษตรมาไว้ที่นี่แล้วลุงเกษตรแนะนำหน่อยแ
อืม
อ้าวนี่นี่
ต่ละต้นที่เอามามีอะไรบ้างฮะ
เอาหนุ่นต้นแรกเลยพระเอกของพระเอกของสวนนี่คือ
นี่ก่อน อันนี้มะนาว
มะนาวที่พันธุ์แป้นพวงดกพิเศษ
นี่อายุเท่าไหร่
ดก นี่อายุหนึ่งปี
หนึ่งปีได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
คอนเซ็ปต์ของมะนาวพันธุ์นี้ติดผลทั้งปีดกดีในกระถาง
อ่าแล้วหนึ่งต้นนี่คือให้ผลผลิตได้ประมาณกี่
อ่า อ่าอย่างต้นนี้นะต้นนั้นนี้นี่อายุหนึ่งปีนะ
ลูกต่อครั้ง
ครับ
ถ้าเรานับกันประมาณเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าสิบลูกถึงร้อยลูกเลยนะ
โอ้โห
อ่า
คุณลุงค่ะแล้วถ้าเกิดเอาไปลงดินมันจะได้ผลเยอะกว่าเดิมไหมคะ
โอ้ไม่เลยครับตรงนี้
ไม่เลยสำหรับพันธุ์นี้
คอนเซ็ปต์ของเขาเลยพันธุ์นี้คือตรงนี้สายพันธุ์ของเขาเป็นเป็นลูกผสมของสองสายพันธุ์สายพันธุ์ที่ดกอยู่แล้วเพราะเมื่อสองผสมสายพันธุ์มันดกมากแต่ว่าการดกมากจำเป็นต้องปลูกในที่แคบเพราะเวลาการปลูกที่แคบมันจะต้องกินปุ๋ยทันที
อ๋
อ๋อ
อ๋อกินปุ๋ยทันที
อโอเค
ใช่
เพราะถ้าอยู่ในกระถางเราควบคุมความอัดแน่นของดินได้แต่ถ้า
ควบคุมใช่ ใช่
อ่า
ลงดินเลยคือแน่นตึบรากไม่เดิน
กระจายไปแล้วก็อย่างหนึ่งการใส่ปุ๋ยก็กระจัดกระจายไปไม่ทันได้กิน
อ๋อมันจะไม่ทั่วถึงแล้วอันนี้ล่ะลุง
ไม่ทั่วถึง และนี่คือต้นพันธุ์ของมะนาวนี่แหละคือต้นที่พร้อมปลูกอันนี้เลยใช่มันมีดอกตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วตอนนี้อายุสองเดือน
อ๋อ เล็กๆจะเป็นอย่างนี้
สองเดือนก็ได้อย่างนี้แล้ว
แล้วแล้วตอนหนึ่งเดือนแล้วเราชำใส่กระถางนี้เราเลือกชำใส่กระถางอีกหนึ่งเดือน
ถ้าสมมุติว่าใครซื้อไปก็ไปใส่ถังสิบห้าลิตรก็อยู่ได้ยาวเลย
ใช่ใช่อยู่ได้ยาวสองปี
อยู่กี่สอง
อ๋อ
อยู่สองปี
ปี
สองปีเลย
จากสองปีแล้วเปลี่ยนไปเข่งใหญ่อยู่ได้อีกห้าปีเสร็จแล้วเจ็ดปี
โอ้โห
กับมะนาวมีมะนาวกินทั้งปีใช่ใช่
ครับแล้วอันเนี้ยอันนี้
เอาอันนี้นะอ่ะเนี่ย
โอ้โหชิมมัน
ถ้าถามต้องชิมเหมือนเคี้ยวเลยออร์แกนิก
ออร์แกนิกมาก
มาบ้างชิมบ้าง
เฮ้ย
อ่ะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลองชิมไปเลยครับ
อร่อยอ่ะ
เออ
อุ้ยหอมด้วยอ่ะ
โอเค
ทำไมมันหวานน่ะ
หอมจัง
นี่อะไร นี่คือหญ้าหวานหรือเรียกว่าสเตเวีย
โอสเตรเลียอันนี้
อ๋อเนี่ยแหละของแท้ๆเลยวันวันนี้
นี่แทบจะเด็ดแล้วใส่ใส่เครื่องดื่มอะไรได้เลยนะ
อยากอยากจะบอกพ่อบ้านแม่บ้านว่าตัวนี้ใช้แทนน้ำตาลเลยมันเป็นเป็นอะไรที่แบบที่เพื่อสุขภาพด้วย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แล้วจะหวานติดลิ้นไปตลอดหวานยันพรุ่งนี้เช้าเลย
เนี่ยตอนนี้ยังหวานอยู่เลยอ่ะ
อ่าหวานรับรอง
ฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นพี่พี
ฝั่งนู้นเลยทางนู้นเลยข้างหลังนี่นี่เห็นไหมนี่ตรงนั้น
นี่อันนี้
นี่คือพริกขี้หนูสวนหอม
พริก
พริกขี้หนูสวนหอม
หอมด้วย
มีคำว่าหอมด้วยเพราะการตำน้ำพริกว่าถ้าพริกขี้หนูสวนแล้วมันหอมมันอร่อย
หอมด้วยเหรอคะ หอมไหม
อ่ามันจะยิ่งเพิ่มรส
มันจะเพิ่มรส
เพราะอะไรของลุงเกษตรปลูกลงกระถางถึงดกมากคนมักจะเข้าใจว่าลงดินน่าจะดีกว่ามั่นคงกว่า
คือ อ่า อันนี้เรื่องจริงตอนนี้บริบทของคนเนี่ยมีที่น้อย
อ๋อใช่ใช่
อยู่ในสังคมคนเมืองนะอย่างลุงก็มีที่น้อยนะลุงก็อยากจะปลูกอะไรหาพันธุ์อันนี้ต้องเสาะหานะเสาะหาพันธุ์ที่ปลูกใส่กระถางแล้วมีผลผลิตดีในกระถางได้พริกได้มะนาวพันธุ์นี้มามันเป็นอีกอย่างหนึ่งบริบทอย่างหนึ่งของการทำเกษตรในรูปแบบคนเมือง
อืม อื
นี่ไง
มโอ
อ่ะซึ่งต่อจากนี้พีคจะชิมพริกแล้ว
้ แอบนึกว่ารอดแล้วสิ
โอ้ หนูกินเผ็ดไม่เก่งด้วยหนูกินเผ็ดไม่เก่งด้วย หนูมีพี่ตากล้องพี่ตากล้องเขาเป็นคนแซ่บเป็นคนแซ่บ
คุณแม่ ไอ้นี่คิดเองสดๆล้วน
แดงกับเขียว คู่กันเลยค่ะมีสาคูไหม
แล้วไม่มีอะไรให้กินกับพริกด้วยนะให้ชิมแต่พริกเปล่าๆเอาใบยะหวานไหมฮะ
เอา เอาสาคูด้วยสาคู
หอมไหมหอมไหม เอ้ย
ๆเผ็ดแต่หอม
ค่ะ
เอาแล้วนะ
เฮ้ย
เออหอม
เผ็ดไหม
อ่าพริกหนูสวนหอม
หอมเผ็ด
หอมด้วยเห
ใช่
หอมมาก
รอ
เราตำน้ำพริกต้องได้อรรถรส
โอ
อันนี้มันเป็นพันธุ์ไหนมาก
้ บอกพิกัดหน่อยสวนลุงอยู่ตรงไหน
อาสวนลุงเกษตรนะครับก็อยู่ที่ท่าอิฐนะครับอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็
พื้นที่ลุงมีอยู่เท่าไหร่
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่นี่สามารถทำเป็นสวนได้เลยเหรอ
เออใช่ที่สวนเราเรามีหลายอย่างคือปลูกพืชผักอะไรหลายอย่าง
ครับ
เป็นเกษตรผสมผสานเพื่อลดรายจ่ายเท่ากับเพิ่มรายได้
นี
จริง่ สุดยอดเลยครับคุณลุง
คร
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงเกษตรมากๆที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับเชื่อเลยว่า
ับ
ค่ะ
ใครหลายๆคนสามารถลดค่าใช้จ่าย
อืม
ในพื้นที่น้อยๆแคบๆและไม่เพียงแค่นั้นอาจจะเพิ่มรายได้ก็ได้ขอบคุณคุณลุงเกษตร
ใช่ ขอบคุณครับ
ครับ
นะคร
ลุงเกษตรครับขอบคุ
ขอบคุณครับ
ับ
ณครับ
ขอบคุณมากเลยครับครับ